วัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมสุขภาพทางเดินหายใจของผู้ป่วย โดยเฉพาะผู้ป่วยที่เสี่ยงหรือมีภาวะที่เกี่ยวข้องกับระบบหายใจ เพื่อช่วยในการฟื้นฟูสมรรถภาพของปอดส่งเสริมการหายใจที่มีประสิทธิภาพ ประเภทของผู้ป่วยที่ต้องใช้ไตรโฟลชื่อเต็มว่า Incentive Spirometer เป็นอุปกรณ์ที่ช่วยฝึกการหายใจลึกเพื่อป้องกันภาวะแทรกซ้อนทางปอด เช่น ปอดแฟบ เอทีอิเล็กเทซิส โดยเฉพาะหลังการผ่าตัดหรือในผู้ป่วยที่มีการเคลื่อนไหวร่างกายได้น้อยใครบ้างควรฝึก ผู้ป่วยผ่าตัดปอดผ่าตัดหัวใจหลอดเลือดฝึกก่อนผ่าตัดปอดพร้อมฝึกหลังผ่าตัดปอดฟื้นไว ผู้ป่วยหลังการผ่าตัดโดยเฉพาะผ่าตัดช่องท้องส่วนบนหรือผ่าตัดทรวงอก เช่น ผ่าตัดหัวใจ ผ่าปอดการผ่าตัดเหล่านี้มักทำให้ผู้ป่วยหายใจตื้นเพราะเจ็บแผล เสี่ยงต่อปอดแฟบ ผู้ป่วยที่นอนโรงพยาบาลนานผู้สูงอายุเคลื่อนไหวน้อย เช่น ผู้ป่วยที่ต้องนอนติดเตียงผู้ป่วยเหล่านี้หายใจตื้นและไม่ขยายปอดได้เต็มที่ ป้องกันการติดเชื้อทางเดินหายใจ ผู้ป่วยโรคปอดเรื้อรัง เช่น ซี โอ พี ดี หอบหืดหรือผู้ที่เคยติดเชื้อทางเดินหายใจบ่อย ผู้ป่วยที่ต้องใช้เครื่องหายใจนานๆแล้วเพิ่งถอดเครื่องช่วยหายใจออก ทำไมผู้ป่วยต้องใช้ไตรโฟลไตรโฟลช่วยฝึกการหายใจลึกและการใช้กล้ามเนื้อหายใจให้ดีขึ้นผู้ป่วยหลังการใช้เครื่องช่วยหายใจ เวนติเลเตอร์ หลังถอดเครื่องช่วยหายใจ ผู้ป่วยมักยังหายใจได้ไม่ลึกไตรโฟลจะช่วยฟื้นฟูสมรรถภาพปอดให้กลับมาทำงานปกติผู้ป่วยหลังอัมพาตบางชนิด อุปกรณ์ที่ใช้ หนึ่ง เครื่องบริหารปอด Incentive Spirometer สอง ท่อเป่าพร้อมปากสูบ Mouthpiece วิธีการใช้ หนึ่ง เตรียมท่านั่งที่เหมาะสม ให้นั่งตัวตรงมือหนึ่งถือเครื่องให้ตั้งตรงในระดับสายตา สอง อมท่อแน่นๆให้ริมฝีปากแนบสนิทรอบท่อสูดลมหายใจเข้าทางปากช้าๆ พยายามทำให้ลูกลอยในเครื่องขึ้นถึงระดับเป้าหมาย สาม เมื่อหายใจเข้าจนสุดให้กลั้นหายใจไว้ประมาณ สามถึงห้า วินาที สี่ นำหลอดออกจากปากแล้วหายใจออกอย่างช้าๆ ทางจมูกหรือทางปาก ห้า พักสักครู่ แล้วทำซ้ำทำวันละ สี่ถึงห้า รอบรอบละ สิบ ครั้ง รอบ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพิมพ์พัฒน์ บุตรบริบูรณ์ เป็นนักศึกษาพยาบาลชั้นปีที่สอง คนไข้ชื่ออะไรคะ
ชื่อนางสาวเบญญาภา ดวงสินค่ะ
มาด้วยโรคอะไรคะ
มาด้วยโรคหอบหืดค่ะ
พยาบาลจะมาแนะนำการใช้เครื่องไตรโฟลเพื่อที่จะฟื้นฟูสมรรถภาพของปอดนะคะ
อุปกรณ์ที่ใช้นะคะ มี หนึ่ง เครื่องบริหารปอด สอง ท่อเป่าพร้อมปากสูบ เตรียมท่านั่งที่เหมาะสม ให้นั่งตัวตรง มือหนึ่งถือเครื่องให้ตั้งตรงในระดับสายตา อมท่อแน่น ๆ ให้ริมฝีปากแนบสนิทรอบท่อ สูดลมหายใจเข้าทางปากช้า ๆ พยายามทำให้ลูกลอยในเครื่องขึ้นถึงระดับเป้าหมาย เมื่อหายใจเข้าจนสุดให้กลั้นหายใจไว้ประมาณ สามถึงห้า วินาที นำหลอดออกจากปากแล้วหายใจออกอย่างช้าๆ พักสักครู่แล้วทำซ้ำวันละ สี่ถึงห้า รอบ รอบละ สิบ ครั้ง